เจริญในธรรมท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคน วันนี้ ธรรมะยามเช้าตามเคย ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะเบ่งบานขึ้นมานะ ยามเช้า เราก็ได้มาทำการ ดูวิวตาม ชายฝั่ง ตอนเช้า แล้วก็ มีการให้ธรรมะไปด้วย ก็วันนี้ ก็มัน ลมตะวันตกก็พัดพาไปทางตะวันออก นำจอกแหน ไหลเข้ามาทับถม ดอกบัวสวยๆ แล้วก็ มีน้ำ ตอนนี้มองไม่เห็นน้ำแล้ว มองไม่เห็นน้ำ
การครองบ้านครองเรือน การ เจริญในธรรม ท่านมหาชนทั้งหลาย วันนี้ ก็จัดรายการธรรมะยามเช้าตามเคย เราจะ พูดไปแนวเรื่อง โลกประกอบธรรม โลกประกอบธรรมอย่างไร คือ สัตว์โลกทุกวันนี้ ไม่ได้ประกอบ กับธรรม ไม่มีธรรมมาประกอบ ในการ อยู่ การครองบ้านครองเรือน การ ครองภูมิประเทศ การครองมหาชนทั้งหลาย การดูแล การ ให้ความรู้ อันนี้เรียก ว่าโลกทางโลก เราก็เลยรู้ได้เอง เห็นโลกอย่างแจ่มแจ้ง มา พูดให้ฟัง ส่วนทุกวันนี้ เรา มหาชนทั้งหลายเนี่ยอยากได้บุญ อยากมีบุญ มีโภคทรัพย์ มีสิ่งที่ปรารถนา แต่แล้ว การกระทำของมหาชนทั้งหลายทุกวันนี้ มัน เข้าข่ายใน การกระทำอันที่ว่า ไม่พ้นจากอบายได้เลย จะว่าทำบุญ บุญนั้น ก็ทำแล้วก็ได้น้อย ไม่พอเพียงที่จะนำออกจากอบายได้ การทำการงาน ใดๆก็ตาม ก็ไม่มีธรรมะ เข้าไปประกอบ อยากจะได้อะไร มันก็ไม่ได้ ก็ตามจะคิด จะพูดอะไรก็ตามจะคิดอะไรก็ตาม ก็ยังทำ อยู่ป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆอบาย จะพูดก็พูดอยู่ใกล้ๆอบาย จะคิดก็ยังคิดอยู่ใกล้ๆอบาย กระทำการงานอันใด ก็ทำอยู่ใกล้ๆอบาย อบายคืออะไร อบายคือ อบายก็ทำบุญไม่ห่างออกจากอบายได้ แม้เราจะปฏิบัติ ก็ไม่ได้ห่างออกจากอบายได้ ปฏิบัติธรรม มันก็ไม่พ้นจากอบายทุคติวินิบาตนรก แม้จะได้เป็นเทวดา ก็เป็นเทวดาชั้นอยู่ ยังไม่พ้นจากอบายได้ นี่แหละ แม้แต่บัณฑิต ที่แสดงธรรม ให้ บัณฑิตผู้รู้ก็ยังรู้แค่ ยังไม่พ้นอบายอีก แม้แต่จะเป็น ใครๆก็ตามเป็น บัณฑิต ทางโลกบัณฑิตทางธรรม รู้ทางโลกมาก ก็ยังรู้ หนทางพ้นจากอบายไม่ได้ บัณฑิต ใดๆนักบวชใดๆก็ตามทุกวันนี้ ก็ยัง ไม่ พ้นจากอบาย ยังเกี่ยวข้องอบายอยู่ อันนี้ เป็น ชีวิตสัตว์ทั้งโลก อยู่กันแบบนี้ แล้วพวกแสวงหาบุญ ก็ทำบุญก็หากได้บุญ แต่ยังไม่พ้นอบายได้ ผู้แสวงธรรม แสวงธรรมก็ได้ธรรม รู้ธรรม เห็นธรรมแต่ธรรมนั้น คงไม่พ้นจากอบาย ก็ห่างออกไปหน่อย แม้พวกประพฤติปฏิบัติ เดินจงกรมนั่งสมาธิอยู่ก็ตาม ก็ยังไม่พ้นจากอบาย เสียเป็นส่วนมาก เพราะเหตุว่า การกระทำนั้นๆมันยังละอะไรไม่ได้ บางกลุ่ม ก็ปฏิบัติเอา บางกลุ่มก็ปฏิบัติหาฤทธิ์เดช แม้จะเดิน ธุดงค์ เพื่อปฏิบัติแสวงหาธรรม ก็ทำอันเป็น ของ จะเป็นของฤาษี ไม่พ้นไปจากอบาย ก็พากันหาเอาไม่ใช่หาละหาทิ้ง อันนี้ มันก็ยังไม่พ้นอบายอยู่ดี อยู่กันทุกวันนี้ ก็อยู่แบบ ตามประสาของ ชาวโลก อยู่ในกามคุณ เมาอยู่ในกาม หมกอยู่ในกาม ไม่ห่างจากกามได้ มันก็เลยไม่หลุด ออกจากกามไปได้ เพราะเหตุไร เพราะเหตุว่า ไม่ตรงตามศาสนาของตนเองเลย ในการกระทำนั้น แม้ว่าเรา จะพากันทำบุญ ก็บุญตามประเพณี แม้เราจะทำอะไรอะไรก็ทำตามๆกันมา ไม่ใช่ตามธรรมวินัย ไม่ใช่ตามพระศาสดาบัญญัติ มันก็เลยพ้นอบายไม่ได้ นี้คือการกระทำกันทุกวันนี้ชาวพุทธ ก็ดี เป็นส่วนมาก หาได้ยากเลยที่ บุคคลที่จะทำให้ถูกต้อง อยากจะพ้นอบายทำอย่างไร ต้อง ทำตามศาสนาของตนเอง ศาสนาคือคำสอน ทำตามคำสอนของ ศาสนา ใครเป็นเจ้าของศาสนาเป็นผู้บัญญัติศาสนาออกมา ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะนั่นแหละ เจ้าของศาสนา เราควรจะเข้าไปตรงนี้ มหาชนทั้งหลาย ผู้ชมผู้ฟัง ผู้ใดสนใจอยากจะ พ้นจากอบาย ต้องเข้าไปตรงนี้ หากผู้ใด ยังไม่สนใจ ก็เวียนว่ายตายเกิด ทุกข์แล้วทุกข์เล่า อยู่ตลอด อยู่อย่างนี้ หาที่สุดเบื้องต้นไม่ได้หาที่สุดเบื้องปลาย บนเบื้องปลายนี่ก็ไม่ได้ไม่รู้จะไปถึงไหน การทำบุญ ก็ไม่รู้ว่าเราเองจะได้บุญ บุญเป็นตัวอย่างไรก็ไม่รู้ มันก็พ้นอบายไปไม่ได้ เพราะไม่มีหนทางที่จะไป ที่จะได้ ทำกันอยู่ทุก ปีทุกเดือน ทุกวัน ก็ไม่รู้ว่า จะได้บุญอย่างไร คนให้บุญก็ไม่บอกว่าอันนี้เป็นบุญอันนี้เป็นบาปอันนี้เป็นกุศลอันนี้เป็นอกุศล ทำอย่างนั้นเป็นกุศลทำอย่างนี้เป็นอกุศลก็ไม่ได้บอกกัน อันนี้ไม่ทราบว่าพากันศึกษาอะไรมา เพียงแต่ ปุถุชนคนเขาทั้งหลายพากันทำตามๆกันมาแค่นั้น หาช่องหาทาง ให้หลุดออกจากอบายไม่มี ก็เลย ทำตามๆกันมาทุกวันนี้ ไปถามใครใครก็ไม่รู้จัก ว่าทำแล้วได้อะไร ได้ถึงไหน ก็ไม่มีใครทราบ แม้ตัวเอง ไม่รู้ตัวเองเลยว่าทำแล้วได้อย่างไร ได้อะไรเป็น เปรียบเหมือนดอกบัว ที่ อยู่ในน้ำเนี่ย มีน้ำพยุงไว้ ดอกบัวแดงกลุ่มนี้ เมื่อมีน้ำมามันก็ พากันงอกเงยเกิดขึ้นมา มีน้ำพยุงเอาไว้ ดอกบัวแดงกลุ่มนี้ เดี๋ยวนี้ตอนนี้ น้ำกำลังแห้งเหียดไป เมื่อน้ำแห้งเหียดไปแล้วบัวนั้นก็ สูญหายไป ดับไป พอมีน้ำมาอีก มันก็งอกขึ้นมาใหม่ เกิดขึ้นมาอีก แต่กว่าน้ำจะมาแต่ละครั้งมันก็นาน เป็นปีๆอยู่ในโลกเราเนี่ย พอน้ำมาก็งอกเงยขึ้นมาได้ ดอกบัวนี้ก็เปรียบเสมือนพวกเรา มหาชนทั้งหลาย ไปทำบุญ ก็ไม่เกิดบุญเหมือนภัยแล้ง บัวก็เกิดไม่ได้ ไม่มีน้ำมาพยุง ไม่มี น้ำมาให้เกิด เราเหมือนกัน ถ้าไม่มีบุญประยุงแล้ว เราก็เกิดไม่ได้ เกิดผลอะไรไม่ได้มาก พอทำบุญไปหน่อยหนึ่งบุญก็พยุงเอาไว้ให้อยู่ดีกินดีบ้าง สุขบ้างทุกข์บ้าง ปนกันอยู่ ก็ เหมือนกันกับ มีน้ำบ้างไม่มีน้ำบ้างแล้งบ้าง แห้งเหียดไปก็ทุกข์ไป มีน้ำมาก็ เจริญ งอกเงยขึ้นมา พอน้ำเหียดแห้งไปมันก็เหี่ยวเฉาตายไปเป็นธรรมดา เหมือนบุญเราไม่มีเราก็ทำอะไรก็ไม่ได้ ได้รับโทษรับ อะไร ทรัพย์สินเงินทองเข้าของก็เหียดแห้งไป แล้วก็ติดหนี้ติดสินกันเอาไว้ มีน้ำมาพยุงหรือมีบุญขึ้นมา เมื่อไหร่ บุญนั้น ส่งผลเมื่อไหร่ถึงจะเท่ากับมีน้ำฝนตกลงมา เต็มบึงหนองแล้วก็มีบัวเกิดขึ้นมาได้ ทีนี้ พวกเรา ไปทำที่ไหน บุญที่มาให้เราได้เกิดเป็นมนุษย์ หรือเกิดเป็นบัวทุกวันนี้ บุญนั้นมาตั้งแต่อดีตชาติหรือชาติก่อนที่เราทำเอาไว้มันมาส่งผลให้เราได้เป็นมนุษย์ เมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว การกระทำของเรา มันก็ยิ่งทำให้เราเนี่ยจม เพราะว่า แม้จะทำบุญก็ทำบุญตามประเพณีทำตามๆกันมา ผลมันก็ไม่เกิดไม่มีไม่งอกไม่เงยจะมาส่งผลให้เราก็ไม่ได้ ประเพณีทำตามๆกันมา มันเป็นอบุญเป็นเสียส่วนมาก เป็นอกุศลเป็นเสียส่วนใหญ่ จะเป็นกุศลนี่ส่วนน้อย มันก็เลยไม่มี บุญมีกุศล ผลบุญไม่ตอบสนอง ไม่ส่งผลให้เราได้ มีทรัพย์สินเงินทอง บุญเท่านั้นทำให้เราเกิดทรัพย์ ศีลธรรมเท่านั้นทำให้เราเกิดทรัพย์ได้ ทานก็เป็นบุญรักษาศีลก็เป็นบุญภาวนาก็เป็นบุญ เราไม่ได้ทำเลย เราได้แค่ให้ทาน เอาอามิส ไลๆนะไปทานทำบุญ ก็แค่นั้นก็ว่าตัวเองได้บุญแล้ว วางจิตให้ทานก็ไม่เป็น วางจิตอย่างไรให้ทานอย่างไรมีผลมากมีผลน้อยก็ไม่เข้าใจ เพราะไม่มีบัณฑิตใดที่จะมา ถ่ายทอดบอกสอนให้ขาด คุณธรรมขาดความรู้ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามจะเป็นภิกษุผู้นำ เป็นภิกษุผู้ พระพุทธเจ้า มอบหมายให้ ภิกษุ ศึกษาเล่าเรียนธรรมของท่านแล้วก็มาถ่ายทอดบอกสอนมหาชน แต่แล้วก็ไม่มี ภิกษุใดก็ตาม ก็ไม่แตกต่างกับมหาชน มีมากอยู่ แต่ไหลตามญาติโยมไปหมดเลย ไม่มีใครที่จะมาหยุดฉุดกระชาก มหาชนให้หยุดให้ยั้ง ให้ขาดจากการทำบาป มีแต่ลุยกันไปตามๆกัน โดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ สนุกสนานร่าเริง บันเทิงใจในขณะที่ทำ พอเสร็จแล้วก็เศร้าหมอง เพราะเงินทองไม่มี อันนี้ก็เหมือนกัน เพราะกรรมเก่าที่ส่งผลมาให้เราทุกขณะ กรรมที่มีอยู่ในอดีตชาติที่ทำมา ส่งผลมาให้เราอยู่เรื่อยๆ ทำให้เรายากจนบ้าง รวยบ้าง เป็นเศรษฐีมีเงินมีทองบ้าง เป็นยาจกไร้ทรัพย์สมบัติบ้าง อันนี้แตกต่างกัน เพราะการกระทำของเราสั่งสมบุญกรรมมาไม่เท่ากัน พอมาถึงชาตินี้ภพนี้ได้เกิดเป็นมนุษย์อีก ก็ไม่พากันกระทำกรรมขาวต่อ ทำแต่กรรมดำเป็นส่วนมาก ก็เลยไม่ได้ตามปรารถนาของตนเอง พระศาสดาบอกเอาไว้อยู่ว่าไม่ใช่กรรมเก่าที่ส่งผลให้เราได้อย่างเดียว เราสามารถสร้างกรรมใหม่ได้ พอเราเกิดมาเป็นมนุษย์เสร็จปุ๊บ เติบโตขึ้นมาแล้วเราไม่ได้สร้างกรรมที่ให้มันเกิดบุญเกิดกุศลเกิดสุขขึ้นมาได้ กรรมใหม่ที่เราสร้างเราก็สร้างเฉพาะที่กรรมดำเป็นส่วนมาก เพราะอะไร เพราะทำตามๆกันมา เป็นประเพณี ไม่ได้ไปแสวงหาบุญอันยิ่ง ไม่ได้ไปแสวงหาธรรมอันยิ่ง ไม่ได้ไปทำอันธรรมอันเป็นศึกษาเล่าเรียนธรรมอันเป็นประเสริฐ มันก็เลยเป็นเช่นนี้ ทำอะไรอะไรก็ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ที่อบายกันทั้งหมด ขอจบเพียงเท่านี้